สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ลและรายการเม่าใหม่เจออะไร ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ วันนี้นะคะเพิร์ลก็จะมาสอน Conditional Order นะคะทำตามสัญญาที่เพื่อนๆ หลายๆคนคอมเมนต์ขอกันไว้นะคะ โดยวันนี้จะแนะนำในส่วนของ Stop Order ก่อนนะคะ แล้วก็จะแบ่งอีกตอนหนึ่งเป็นในส่วนของ Trailing Stop และ Bracket Order นะคะ เพราะว่าอันนี้จะต้องตั้งทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ สำหรับ conditional order นะคะ ก็คือการส่งคำสั่งซื้อขายอย่างมีเงื่อนไขนั่นเองนะคะ ตามชื่อเลยเนาะ ก็คือเรายังไม่ซื้อตอนนี้นะคะ แต่เราจะซื้อเมื่อราคาไปถึงในเงื่อนไขที่เรากำหนดนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องไปตั้งในระบบนะคะ ในส่วนของคำสั่ง conditional order นี้นะคะ จะไม่ได้มีให้บริการในทุกโบรกเกอร์นะคะ แต่จะมีโบรกเกอร์ที่ให้บริการอยู่ตามนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลอัปเดตจากเว็บ Settrade นะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูย้อนหลังจากนี้ในอนาคตก็ลองเช็คอัปเดตดูอีกทีก็ดีค่ะ เผื่อบางโบรกเกอร์จะมีให้บริการเพิ่มเติมเข้ามา หรือบางโบรกเกอร์อาจจะงดให้บริการไปอย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ ที่นี้เรามาดูในส่วนของการใช้คำสั่งนี้กันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะให้เปิดแอป Streaming ขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้เพิร์ดดูในมือถือนะคะ เรากดไปที่ My Menu นะคะ ตรง Standard Menu ให้กดแท็บ View More นะคะ เพื่อดูเมนูเพิ่มเติมเนาะ เราจะเห็นคำว่า Conditional Order เพิ่มมานะคะ ทีนี้เราสามารถปักหมุดเขาไว้ข้างบนได้นะคะ ให้เราเรียกใช้คำสั่งนี้ง่ายๆนะคะ ให้เป็นขึ้นอยู่ตรง My Favorite Menu นะคะ ซึ่งเราจะเลือกได้ สามคำสั่งเนาะ ให้เพื่อนๆกดตรงหมุดข้างๆตรงนี้นะคะ ติ๊บ สังเกตว่า Conditional Order เราจะขึ้นไปอยู่ในแท็บ My Favorite Menu แล้วนะคะ จากนั้นให้กดเข้าไป Conditional Order ตรงนี้ค่ะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นแท็บที่เขียนว่า Place Con Order กับ Con Order Status นะคะ ซึ่งอันนี้เวลาเราส่งคำสั่ง Conditional Order เนี่ย หมายความว่าเราส่งคำสั่งรอไว้ก่อนถูกไหมคะ เพื่อให้เกิดเงื่อนไขตามที่เราต้องการเนาะ มันถึงจะเกิดออเดอร์นั้นขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราส่งคำสั่งเนี่ย มันจะยังไม่ไปขึ้นในใน Order by Sale ปกตินะคะ แต่ว่าเราต้องมาดูในแท็บของ Conditional Order Status นั่นเองนะคะ ว่าเราส่งคำสั่งอะไรไปและ status เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ที่เราจะดูกันก็จะเป็นในส่วนของ Stop Order นะคะ อ่ะ อันนี้ ทีนี้แท็บต่อมาเราสามารถเลือกได้ว่าเป็น buy หรือ sell นะคะ ก็คือจะซื้อหรือขายนั่นเองนะคะ ไอเดียของการตั้ง stop order เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ว่า เออเราตั้ง trigger price ก็คือราคาที่เราต้องการไว้ เมื่อหุ้นราคามาแตะในจุดที่เราตั้งไว้นะคะ ระบบก็จะส่งคำสั่งซื้อหรือขายโดยอัตโนมัติให้เรานั่นเองนะคะ เรามาดูการตั้งกันเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของการใช้งาน stop order นะคะ ส่วนตัวเพิร์ลเองจะใช้ในการเป็น stop loss มากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราตั้ง buy ในจุดที่เรารู้สึกว่าทะลุแนวต้านหรือหรือจุดที่ลงมาถึงแนวรับอะไรเงี้ย มันก็ยังมันก็ยังเสี่ยงอยู่เนาะ เราเราเราอาจจะอยากเช็คกราฟตรงนั้นเช็คแรงซื้อแรงขายหน้างานอีกทีไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยจะแนะนำว่าให้ใช้คำสั่งนี้ในการเป็น stop loss หรือ take profit มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นขอยกตัวอย่างในส่วนของการตั้ง sell นะคะ มันก็จะเลือกได้ สอง เงื่อนไขเหมือนกันนะคะ ก็คือ last price มากกว่าหรือเท่ากับ trigger price นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเราเรามองว่าเราจะ take profit สมมุติที่ ห้า บาท เราก็ตั้งตั้ง trigger price ไว้ที่ ห้า บาทนะคะ พอหุ้นวิ่งขึ้นมาถึง ห้า บาท เขาจะส่งคำสั่งขายให้เราทันทีค่ะ ก็คือเราจะได้กำไรตรงนั้นนะคะ ส่วนถ้าต้องการตั้งเป็น stop loss นะคะ ให้เลือกอันล่างค่ะ last price น้อยกว่าหรือเท่ากับ trigger price นะคะ ดูลูกศรประกอบได้นะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นลูกศรที่เป็นวิ่งลงเนาะ จนมาถึง trigger price หรือว่าเป็นจุด stop loss ของเรานั่นเองนะคะแล้วระบบก็จะส่งคำสั่งขายหุ้นให้เราทันทีนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราตั้งราคา trigger price นะคะ ในที่นี้ก็คือราคาที่เราต้องการให้เป็น stop loss นะคะ เพื่อใส่ไว้ที่สมมุติว่า สี่ บาทแล้วกันนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ volume ค่ะ อาจจะเป็นจำนวนหุ้นในพอร์ตเราทั้งหมดเลย เราจะขายหมดไหม หรือเราแค่แบ่งขายนะคะ กรณีนี้เพื่อลองใส่อยู่ที่ หนึ่งพัน หุ้นเนาะ อ่ะ มาดูในแถบของ price นะคะ มันจะเลือกได้ สอง แบบก็คือ limit เราจะขายเฉพาะราคาที่เราตั้งไว้เท่านั้น หรือ เอ็ม พี เอ็ม ที แอล อันนี้ก็คือในกรณีที่ราคาที่เราตั้งไว้อะค่ะ มีจำนวนหุ้นไม่พอเนี่ย เขาก็จะขายในราคาถัดไปให้ด้วยนะคะ หมายความว่าเราจะได้ขายหุ้นในจำนวนที่เราต้องการหมดแน่นอนเนาะ แต่ว่าถ้า limit เนี่ย สมมุติเราเรามีจำนวนหุ้นเยอะมากๆ แล้วเราเราต้องการขายอย่างแบบ ห้าแสน หุ้น หนึ่งล้านหุ้น แล้วจำนวนหุ้นในช่อง bid เนี่ยมันมีไม่พอนะคะ สมมุติเราจะขาย หนึ่งล้านหุ้น แต่มันมีให้แค่แบบ เจ็ดแสน หุ้นเงี้ย เราเราก็จะเหลืออีก สามแสน หุ้นที่เรายังไม่ได้ขายนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าจำนวนหุ้นเราไม่เยอะนะคะ หรือว่าหุ้นตัวที่เราเล่นเนี่ย สภาพคล่องดีมากๆอยู่แล้วนะคะ volume ซื้อขายเยอะอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้อง worry ตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ราคากันนะคะ ก็แนะนำว่าใส่เป็นราคาเดียวกับ trigger price ไปเลยเนาะ เพราะเป็นราคาที่เราวางเป็น stop loss อยู่แล้วนะคะ validity ก็แล้วแต่เรานะคะ ก็คือตั้งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนาะสูงสุด แต่ว่าเพื่อจะตั้งไว้ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วกันนะคะ จากนั้นก็ใส่ pin code นะคะ แล้วก็กด submit ไปค่ะ เช็คออเดอร์ให้เรียบร้อยค่ะ กด confirm อันที่ขึ้นว่า activated ก็คือระบบได้ทำการส่งคำสั่งตามเงื่อนไขของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอันที่ขึ้นว่า cancel นะคะ ก็คือเราได้ทำการยกเลิกคำสั่งนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันที่เพิ่งตั้งเนี่ยจะเห็นว่าเขาขึ้นว่า waiting trigger นะคะ ก็คือรอให้เกิดเงื่อนไขตามที่เราตั้งไว้อยู่นั่นเองนะคะ ในส่วนของคำสั่ง conditional order นะคะ ก็จะไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ คือเราตั้งไว้แล้วเนี่ย จะต้อง cancel อย่างเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะถ้าสมมติเราต้องการแก้ไขก็คือให้ไป cancel อันเก่าก่อน แล้วก็ไปตั้งใหม่นะคะ ตามเงื่อนไขที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงค่ะ ในกรณีที่เรามี conditional order ค้างอยู่ในระบบนะคะ แต่ว่าเราได้ทำการขายหุ้นตัวนั้นไปก่อนที่จะเกิดเงื่อนไขตามที่เราสั่งไว้ในระบบนะคะ ก็แนะนำให้มา cancel คำสั่ง conditional order ในนี้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคำสั่งซื้อหรือขายตามที่เราไม่ได้ต้องการนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการ run trend นะคะ เราจะต้องเออยก stop loss ขึ้นไปใช่ไหมคะ เวลาหุ้นเขา break high นะคะทำ high ใหม่หรือทะลุแนวต้านเดิมนะคะ ก็อย่าลืมมา cancel order เก่าในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยก stop loss ขึ้นไปตามจุดที่เราต้องการด้วยนะคะ แล้วก็ในคราวหน้านะคะ เพื่อจะมาสอนการใช้งานในส่วนของ trailing stop และ bracket order นะคะ โดย trailing stop เนี่ยจะใช้ในการ run trend ได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะยก high ของเราขึ้นไปเรื่อย ๆ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยไม่เคลียร์ตรงไหนติดตรงไหนอยากให้ขยายความตรงไหน หรืออยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเพิร์ทได้เช่นเดียวกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง Money Hero เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานและจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ จากพวกเราทีมงานด้วยนะคะ วันนี้เพิร์ทลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย